ายาก คลอดแล้ว ได้ลูกชาย กำลังเฝ้าน้อง เฝ้าน้องควายอยู่ ใกล้แล้วยัง เบิ่งนอนละ เฮ้ย บ่แม่นมีแฝดอยู่บ่หึ ออกน้องออกมาเร็ว ขี้คร้านเฝ้าแล้วนะ คลอดง่าย แข็งแรงแล้ว ลุกได้แล้ว แล้วก็นอนต่อแล้ว ควายน้อย แป๊บเดียว คลอดยังบ่ถึงชั่วโมงเลย หลังจากซ่อมอาการมาตั้งแต่ช่วงเช้า เช้าๆ มาคลอดตอนประมาณบ่าย 2 บ่ายโมงครึ่ง บ่าย 2 ครึ่ง เอ้ย ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่าย 2 มานี่ มานี่ ลูกยังบ่แข็งแรงปานใด ลุกขึ้นแล้ว อึ๊บ นี่เด้ ควายน้อย ควายน้อย เกิดใหม่ วัยกี่ชั่วโมง <laughs> วัย 1 ชั่วโมง อันนี้เด้อ บ่กล้าไปใกล้แม่ มันหวงลูกแฮง เบิ่งมันจ้องเลย แต่ซั่นยังจ้องหน้าอยู่ ดีนะมันออกให้ยามกลางเว็นให้เบิ่ง ลูกตัวใหญ่แฮง ตัวสูง นอน ลูกนอนอยู่ เบิ่งมันหวงลูก มันยกหางแล้ว เฝ้าน้องมัน โดนบ่ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงบ่ ควายออกชั่วโมงหนึ่งล่ะ ชั่วโมงนิดๆ ฮอดสอง โอ้ย ยังบ่ฮอดชั่วโมง แต่น้องมันยังบ่ออกเลย นั่งเฝ้าน้องอยู่ ย้านหมาเอาไปกินก่อน ถ่ายคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวจะเอาลงอยู่ โอ้ย